การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับพระองค์ท่านได้ตรัสไว้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคณะมโนราทุกคณะ นะครับ มโนราก็เป็นศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักษ์ใต้บ้านเราแขนงหนึ่งนะครับที่ทางยูเนสโก นะครับได้ประกาศ ให้มโนราขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ลาดริมคลองหัวไชที่ท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพการแสดงของมโนราจากนักเรียนโรงเรียนหัวไทรเรือนประชาบาล ในขณะนี้นะครับ นี่คือเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่สนอกสนใจของ พี่น้องชาวอำเภอหัวไทร
มโนราเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จากการนำเอาเรื่องพระสุทนมโนรามาแสดงเป็นละครชาตรีส่วนประวัติของมโนรา นะครับมีความเป็นมา ของการกำเนิดมโนรา นักโบราณคดีไทยได้คาดการณ์ว่าการไร่รำมโนราประเภทนี้ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย เกิดขึ้นก่อนสมัยศรีวิชัย นะครับก็ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 ก็ในราวปีพุทธศักราช 1201 ถึง 1300 นะครับโดยประมาณหรือเกิดขึ้นในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยก็ประมาณ 1,000 กว่าปีล่วงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโนราก็เป็นวัฒนธรรมแขนงหนึ่งซึ่งเป็นศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเรานั่นเองนะครับโอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรามีน้ำมีเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหนกลับมาแล่โนราปักใต้บ้านเราชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวผู้ชมครับมโนรา เป็นศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเรานะครับ ซึ่ง หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชม มโนราพัฒน์วัฒจรวิกรอัญชันมณีโชติเป็นมโนราคาบเรือคาบครกนะครับ ซึ่งเป็นมโนราที่เป็นทูตวัฒนธรรมทางด้านมโนราก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับเป็นมโนราคณะหนึ่งนะครับที่ไร่รำฝึกฝนมาตั้งแต่ สมัยอยู่ในถ้ำนะครับ ฝึกฝนไร่รำมาจนมีความเชี่ยวชาญและก็ออกรำตามสถานที่ต่างๆจนเป็นที่นิยมชมชอบของคุณผู้ชมที่ได้ชมมโนราคณะนี้นะครับก็ฝึกฝนการไร่รำตั้งแต่พรานนะครับตั้งแต่รำไหว้ครูรำอะไรต่างๆฉบับครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับ ความหมายของการมโนราคาบเรือคาบครกเพราะว่าได้ผสมผสานเอาวิถีชีวิตชุมชนในอดีตนะครับ ที่ใช้ครกในการตำข้าวเปลือกนะครับเมื่อเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะ นวดเป็นข้าวเปลือกแล้วก็เอามาตำกับครกนั่นเป็นวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิมนะครับ แล้วจึงเป็นที่มาของมโนราคาบครกส่วนเรือมโนราคาบเรือนะครับคาบครก คาบเรือเรือก็ในอดีตประเทศไทยเรานะครับได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองเวนิสตะวันออกก็หมายถึงว่า มีแม่น้ำลำคลองมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรือเป็นพาหนะ ที่ใช้ในการสัญจรทางเรือทางน้ำนะครับเพราะว่ามีแม่น้ำเยอะถนนยังไม่มีในยุคสมัยนั้นก็ใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางสัญจรนะครับจึงเป็นที่มาของมโนราคาบเรือนะครับครกก็ใช้ตำข้าวเปลือกนะครับ ตำข้าวเปลือกเป็นข้าวสารแล้วก็ใช้หุงจึงเป็นที่มาของมโนราคาบเรือคาบครกเดี๋ยวเราไปชม พร้อมๆกันครับตามผมมาดู
ท่านผู้ชมครับก่อนที่มโนราพัฒน์จะทำการแสดงก็จะบวงสรวง ก็จะบูชาครูอัญเชิญเทพให้มาประทับร่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ลาดริมคลองหัวไทร
ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ชมอย่างมีความ
การแสดงมโนราของคณะมโนราวัดลาดช้าง
ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ นี่คือ การเตรียมตัวก่อนการทำการแสดงมโนราคาบเรือคาบครกณ บริเวณลาดริมคลองหัวไทรนะครับ
ครับจับตาดูดีครับคุณผู้ชมครับครับแล้วจะขึ้นหรือเปล่าเรือหนัก100 กิโลความยาวเรือ4 เมตรนะครับครับแล้วครับแล้วก็แล้วขึ้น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 แล้วครับคุณผู้ชมครับครับแล้วครับแล้วสุดยอดมากๆครับขึ้นตามวัตถุประสงค์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ท่านชมด้วยการใช้วิจารณญาณนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศเสร็จแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆทีเดียว
ก็กำลังที่จะ เรียกเทพต่างๆนะครับมาประทับร่างเรามาลุ้นมาเชียร์กันดูนะครับท่านผู้ชมครับจับตาดูดีนะครับท่านผู้ชมตาดูดีนะครับอย่ากระพริบตาจะคาบไหวไหมหนัก50กว่ากิโลนะครับท่านผู้ชมครับไหวไหมจะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วตบมือหน่อยครับท่านผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับ50กว่ากิโลก็ขึ้นแล้วนะครับนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับท่านดูแล้วใช้วิจารณญาณตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข 084 1 815 นะครับขอฝากไว้ด้วย